จังหวัดน่าน ซึ่งยังอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีขบวนแห่ ครัวตาล้านนาที่มาเพื่อมันสูญหายไปนะครับ ปีนี้ ในนามของสภาวัฒนธรรมก็ต้องขอขอบคุณ กับขบวนแห่ทุกหมู่บ้านนะครับ สวยงามมากนะครับป้ายที่กำลังจะเข้าสู่ประตูวัด ดอนมงคลในขณะนี้ก็คือป้ายอุบาสกอุบาสิกา ก็เป็นเฒ่าแก่พ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุ ในบ้านอภัยคีรีและบ้านดอนอภัยนะครับ ทั้งสองหมู่บ้านก็ได้จัดอุบาสกอุบาสิกา เป็นผู้นำกินนำตาล ร่วมงานฉลอง พระวิหารของคณะสถาวัดดอนมงคลในปีนี้นะครับ ทั้งหมดมีอยู่ประมาณสิบห้าคู่ด้วยกันนะครับ อุบาสกก็เป็นคนใจอุบาสิกาก็เป็นแม่หญิงผู้สูงอายุนะครับ สวยงามมากอุบาสกอุบาสิกาก็จะเขียนว่า อุบาสกอุบาสิกา ในป้ายประดับประดาโดยไม่ตอกเรามีสิ่งของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีวัสดุปลูกไม้ ของปลูกของฝังในครัวเรือนนะครับบ่ได้ซื้อบ่ได้หาเพื่อประหยัดงบประมาณในการจัดขบวนแห่ ครัวตาล้านนาในปีนี้นะครับท่านพอเลยนะครับของประดิษฐ์ประดอยโดยกลุ่มแม่บ้านเยาวชนลูกหลานของพี่น้องคณะสถาวัดอภัยคีรีนะครับ ทำโดยวัตถุดิบ นะครับแบบนี้การสิ้นเปลืองนะครับมาประดิษฐ์ประดอยตกแต่งเป็นป้าย ขนาดเล็กก็คือป้ายที่หนึ่งกำลังเดินเข้าประตูวัดดอนมงคลก็คือป้ายอุบาสกอุบาสิกานะครับ เอออันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของการจัดทำป้าย ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะดอกไม้สิ่งประดิษฐ์ทั้งหลาย โดยนำทำโดย ใบข้าวโพดกาบข้าวโพดนะครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขบวนของพอชมแล้วว่าขบวนแห่ขบวนทางสายตาพ่อแม่พี่น้องได้อยู่ขณะนี้ คือขบวนแห่อุบาสกอุบาสิกา ของคณะสถาวัดอภัยคีรีนะครับทั้งสองหมู่บ้านก็คือบ้านอภัยคีรีและบ้านดอนอภัย ได้จัดหลบขบวนแห่ครัวตาล้านนา มาร่วมงานฉลอง พระวิหารของพี่น้องคณะสถาวัดดอนมงคล ก็ได้จัดหลบขบวนมาทั้งหมดสิบเอ็ดขบวนด้วยกัน ก็มีอยู่ห้าป้ายนะครับ ป้ายที่หนึ่งก็นำสายตาพ่อแม่พี่น้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ป้ายที่สอง ส่วน
หันเขาเอ็มหน่อยละกินหัวเชียงก็กินหัวเชียงก็ความ เพ่งมาหาแม่แม่ตายแล้วนะครับ สอนให้คนที่ใจเม่งใจก้อนเนาะโอ้ลำดับ จิตใจอารมณ์ของ
ครับมาท่านผู้ใหญ่บ้านกันนะครับผู้ใหญ่ปานนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายทอดสดนะครับทาง เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับนี่ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับครับอันนี้คณะสถาวัดอภัยคีรีนะครับ โอ้อันนี้เด็กอย่างนี้ นักเรียนนะครับอันนี้เราถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ครับนักเรียนนะครับนักเรียนนะครับงามๆนะครับไว้อ้อๆหมดเลยนะครับนี่ครับ ครับเด็กนะครับ ครับ โอ้วันเด็ก โอ้นี่เด็กนั่นเลย